الله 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 الله.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับความรักความเมตตาจากเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ผู้ทรงเมตตาต่อบ่าวของพระองค์พึงประสบแด่ท่านผู้ชมที่รักและศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺทุกท่านครับ ขอบคุณ ต่ออัลลอฮฺที่พระองค์ได้ทรงให้อิสลามเป็นทางนำแห่งการดำเนินชีวิตของเราครับ ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่พระองค์ได้ทรงให้อิสลาม เหมือนกับว่าเราอาจจะไม่ได้ร้องขอเลยซะด้วยซ้ำ ใช่ไหมครับแต่อัลลอฮ์ได้ทรงให้กับเรา นั่นคือความโปรดปรานที่บ่าวจะต้องให้ความรักความมั่นคงต่ออัลลอฮ์รักพระองค์เทิดทูนพระองค์ ศรัทธามั่นต่ออิสลามครับ คนยุคก่อนๆครับท่านผู้ชมที่รักครับที่พูดนั้นเตือนตัวผู้พูดด้วยเช่นกันครับว่า คนยุคก่อนๆเขานั้นเขายากลำบากกว่าที่จะได้อิสลามมา สูญเสีย ครับต้องสลัดตัดทิ้งนะครับสิ่งต่างๆ ต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่มีนะครับไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทอง ลูกภรรยาทั้งหมดทรัพย์สินสครานทั้งหมดเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งอิสลาม ยินดีที่จะแลก สิ่งที่มนุษย์คิดว่ามีค่าที่สุด เพื่ออิสลาม ฉะนั้นการสูญเสียของบรรดาซอฮาบะห์การเสียสละของพวกเขาจึงเป็นตัวอย่างให้กับเราเป็นอย่างดีนะครับนั่นก็คือวัสซาบิกูนอัวลูน ชาวผู้ที่อพยพจากมักกะห์มาสู่เมืองมะดีนะห์แล้วก็ชาวเมืองมะดีนะห์ครับ ซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับท่านผู้ชมที่รักครับเขากว่าจะได้อิสลามมาเนี่ยยากลำบากเราไม่ต้องสูญเสียอะไรหรอกนะครับเพียงแค่เศษฝุ่นเท่านั้นนะครับเศษฝุ่นที่มันติดที่อาจจะติดที่เสื้อของท่านนบีนั่นแหละครับโดยประมาณนั้นที่เปรียบเทียบ เป็นเพียงแค่เศษฝุ่นที่เราอาจจะถูกทดสอบ เป็นเพียงแค่เศษฝุ่นเท่านั้นที่เราอาจจะถูกทดสอบถ้าเป็นน้ำก็เป็นเพียงน้ำแค่หยดเดียวที่ถูกทดสอบเท่านั้นเอง แต่บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับเขาเสียสละและก็อดทนอย่างมากมายครับ ผมนำเรียนกับท่านผู้ชมถึงประวัติศาสตร์ของซอฮาบะห์ท่านนี้ ท่านผู้ชมจำได้นะครับท่านอุมัย อุมัยนะครับซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านอุมัยนั้น เป็นซอฮาบะห์ที่เคยรังเกียจอิสลาม เคยรับดาบแล้วก็อาบยาพิษที่จะฆ่าท่านนบีจะสังหารชีวิตท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์ได้ทรงสุดท้ายอัลลอฮ์ได้ทรงเลือกท่านให้รับอิสลามด้วยกับความเมตตามหากรุณาธิคุณที่อัลลอฮ์ให้ แล้วก็เรื่องที่เป็นเรื่องที่บอกถึงยืนยันถึง บ่าวที่อัลลอฮ์ได้ทรงรักก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เป็นมุอัลลิมร็อบบานีเป็นครูผู้สร้างประชาชาติ คนแรก ให้กับบรรดาซอฮาบะห์กับ คนบุคคลยุคสลัฟกับคนยุคต่อมาจนกระทั่งมาถึงเรา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ยังคงถูกพูดถึงกันอยู่บ่อยๆนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของท่านนบีที่พูดกับท่านอุมัย ว่า ท่านเนี่ยไม่ได้พูดคุยกับซอฟวานหรือนะครับ กอลาอะลัยฮิสลามตุวัสสลามบัล กออัตตะอันตะวะซอฟวานุอุมัยยะตะอินนันฮิจรี วะตะซากัรมุนาอัศฮาบะอัลกอลีบิมินซอรอากุไรชินซุมมากุนตะลาลาไดนุนอะลัยยะ วะอิยาลุนอินดี ลาคอรัจตุฮัตตาอักตุอัลอักตุลามุฮัมมัดันศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะตะฮัมมะละละกะซอฟวานุนอุมัยยะตะไดนะกะวะอิยาละกะอะลาอันตักตุละนี วัลลอฮิวัลวัลลอฮุยะฮาอิลุนบัยนะกะวะบัยนะซาลิกนะครับ คำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแสดงถึงสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้เฉพาะกับท่านนบีนะครับ ท่านไม่ได้ร่วมประชุมกับซอฟวานในห้องหนึ่งและท่านทั้งสองได้กล่าวรำลึกถึงพวกกุเรชที่เสียชีวิตในสงครามบาดัรหรือโออุมัย ท่านได้กล่าวว่าถ้าหากว่าฉันไม่มีหนี้สิน ไม่มีลูกแล้วฉันจะออกไปเพื่อฆ่ามุฮัมมัดไม่ใช่หรือ และซอฟวานก็เป็นผู้ที่รับภาระในเรื่องหนี้สินและก็ลูกๆของท่านเพื่อท่านจะได้ฆ่าฉันให้แก่เขาแต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺได้ทรงป้องกันระหว่างท่านกับสิ่งนี้ไม่ให้เกิดขึ้นนี่คือความเมตตา เน้นนะครับว่าสิ่งนี้อัลลอฮฺได้ทรงป้องกันระหว่างอุมัย กับการที่เขาจะมาฆ่านบีเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺทรงป้องกันระหว่างท่านกับสิ่งนี้ให้ไม่ให้เกิดขึ้นการเครียดแค้นฉันการที่จะฆ่าฉันอัลลอฮ์ไม่ประสงค์ที่จะให้ท่านทำประสบความสำเร็จ นี่คือความประสงค์ของอัลลอฮ์ที่ต้องการที่จะให้บ่าวของพระองค์ ได้รับสัจธรรมได้รับทางนำดูสิครับนี่คือความเมตตาของเราจริงๆเรา เรียนรู้ประวัติศาสตร์ท่านอุมัยนะครับ มาเมืองมักกะตั้งใจมาฆ่านบี สะพายดาบมาเมืองมะดีนะห์ซึ่งเป็นสิ่งที่ ดูแล้วไม่ดูไม่สวยงามเลยนะครับมาสะพายดาบมาเนี่ยไม่ให้เกียรติสถานที่ ดาบนั้นไม่ใช่ดาบไม่ใช่ดาบธรรมดาแต่เป็นดาบที่อาบยาพิษเตรียมไว้ที่จะฆ่าท่านนบี พอมาเจอท่านนบีก็ไม่ได้กล่าวทักทายแบบการให้เกียรติกับแขกที่น่าจะมีการให้เกียรติกับผู้ที่เป็นพื้นที่นะครับ ก็กล่าวว่าอันอิมซอบาหันบอกขอความสันติสุขเวลาเช้าเกิดขึ้นกับท่าน ก็บอกกับท่านนบีนะครับเมื่อนั่งอยู่กับท่านนบีเนี่ย เป็นคำกล่าวของคนยุคก่อนๆยุคอาหรับที่เขารังเกียจอิสลามชาวกุเรชมะกะ ท่านนบีก็ยิ้มตอบก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็ยังบอกว่านี่อิสลามนะให้คำกล่าวที่ดีนะคำทักทายครับว่าอัสสลามุอะลัยกุม เป็นคำกล่าวทักทายที่ชาวสวรรค์เขาให้การทักทายกัน ดูสิครับท่านอุมัยบอกว่าฉันรู้เรื่องอิสลามดีทั้งหมดแหละที่ท่านพูด เป็นคำกล่าวแบบนี้นะครับถ้าเป็นคนที่ไม่พร้อมที่จะให้อภัยเนี่ยนะครับศัตรูมาถึงหน้า นะครับคู่กรณีมาถึงหน้าพร้อมที่จะให้แล้วมาคนเดียวแล้วด้วย พร้อมที่จะ แก้แค้นแล้วเนี่ยเพราะท่านอุมัยอุมัยก็ฆ่าซอฮาบะห์ไปหลายคนเหมือนกันแต่เป็นคนที่ทำนำรบในสงครามบาดัรซะด้วย ท่านนบีก็ยังให้โอกาสสุดท้ายแล้วก็บอกจะมาทำไมเล่าบอกฉันมาจะมาจะมาดูเรื่องของคนที่เป็นเฉลยมันมีลูกของฉันอยู่ด้วยท่านนบีก็บอกว่าท่านมาที่เนี่ยไม่ได้มาเพื่อจะมาฆ่าฉันหรือ ไม่ได้พูดกับซอฟฟานหรือเนี่ยพูดกับสองคนในที่ลับๆเนี่ย นะครับอย่างคำกล่าวท่านนบีได้กล่าวสักครู่นะครับในเรื่องราวของท่านอุมัย พอพูดแบบนี้แล้วอะไรเกิดขึ้นกับท่านอุมัย เพราะเราพูดกันตอนก่อนหน้านี้ว่าไม่มีใครรู้เรื่องราวแบบนี้นะซอฟวานท่านซอฟวานพูดกับท่านอุมัยสองคนเท่านั้นเอง นะครับ ท่านอุมัยก็ร้องขึ้นนะครับ แบบอย่างไรเล่าครับพูดด้วยกับความดีใจว่าฉันขอปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ ฉันขอปฏิญาณว่าท่านเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ สิ่งนี้ไม่มีผู้ใด รู้นอกจากฉันและซอฟวานเท่านั้น ฉันคุยกันสองคนปรึกษากันสองคน ขอสาบานกับอัลลอฮ์ไม่มีผู้ใดบอกให้ท่านทราบได้นอกจากอัลลอฮ์เท่านั้น การสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์ผู้ทรงนำพาฉันสู่อิสลาม การสรรเสริญทั้งมวลนั้นเป็นสิทธิ์แห่งอัลลอฮ์เป็นของเป็นของอัลลอฮ์ผู้ทรงนำพาฉันมาสู่อิสลาม คำที่ท่านนบีได้กล่าวกับท่านอุมัย ท่านบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครได้ยินนอกจากฉัน กับซอฟวานเท่านั้นท่านนั้นเป็นศาสนทูตแห่งอัลลอฮ์ ปฏิญาณว่ามีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์คำกล่าวคำพูดที่ฉันพูดคุยกับซอฟวานเนี่ย จะต้องอัลลอฮ์จะต้องพระองค์เท่านั้นที่ทำให้ท่านได้รู้ และก็ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ก็คือรับอิสลามเลยแหละครับบอกว่ามีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์พอท่านนบีพูดแบบนี้แล้วเนี่ย ท่านอุมัยจะมาฆ่านบีอย่างที่เราเห็นเนี่ย ปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์แล้วก็ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่นำพาฉันมาสู่อิสลามขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่ไม่ได้ทำให้ฉันได้ทำงานให้ประสบความสำเร็จในการที่จะมาฆ่าท่านนบี อัลลอฮ์ได้ทรงปกป้องฉันระหว่างความความเสียหายครับสิ่งที่ไม่ดีงามแบบนี้ให้ฉันได้เข้าใจรู้จักอิสลามและการให้อภัยของท่านนบีเป็นตัวอย่างอย่างดีครับ ท่านรอซูลได้กล่าวกับซอฮาบะห์ครับว่า ท่านทั้งหลายจงสอนศาสนาให้กับพี่น้องของท่านสอนอิสลามแนะนำอิสลามให้กับ ท่านอุมัย จงสอนการอ่านกุรอานให้แก่เขาเนี่ยคือการให้อภัยการให้เกียรติของท่านนบีสิครับไม่มีปัจจัยอื่นไม่มีการดูถูกดูหมิ่นดูแคลน กับคนที่มีความเชื่อถือความเชื่อที่แตกต่างกันก็ตามนี่คือต้นแบบ นี่คือมุอัลลิมร็อบบานีครู ผู้สร้างประชาชาติลักษณะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อะไรเกิดขึ้นในหัวใจของท่านอุมัย เมื่อท่านรับอิสลาม สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในหัวใจของท่านความปรีติในอิสลาม สายตาท่านที่ไม่เคยที่จะละสายตาไปจากท่านนบี ในการให้ความรัก ในการให้ความรักท่านนบี ในการให้ความเป็นห่วงท่านนบีสายตาไม่เคยลดละจากการที่จะมองท่านนบีด้วยกับความศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ ครับศรัทธาต่อแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่เราได้เคยพูดคุยกันครับว่าหัวใจที่แกร่งประดุจกับหินผา แต่หลอมละลายได้ด้วยหลอมละลายได้ด้วยกับอิสลาม หัวใจที่แข็งกระด้างเสมือนกับภูเขา เหมือนกับหินผา อ่อนไหวได้ ครับอ่อนโยนได้ด้วยกับอิสลามครับ คนที่รังเกียจอิสลามอย่างท่านอุมัยทำไมละอัลลอฮ์รักท่านนะ และท่านก็รับอิสลาม ท่านนบีบอกนะครับท่านนบีหลังจากที่ท่านอุมัยรับอิสลามนบีให้อะไร ลองหันกลับมาดูสังคมของเราครับว่าเวลานี้เพียงแค่คำพูดไม่กี่คำทำให้คนในสังคมเกิดเป็นศัตรูซึ่งกันและกัน หันกลับมาดูในสังคมครับว่าเวลานี้เราน่าจะต้องใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับมา ปรับปรุงมาแก้ไขอิสลามปรับปรุงแก้ไขสังคม รูปรูปแบบของท่านนบีนี่แหละครับ วันนี้เพียงแค่พูดกันไม่กี่คำไม่เข้าใจกันการกินซากศพซึ่งกันและกัน การนินทาการอิจฉาการใส่ร้ายทั้งที่บางครั้งเนี่ยเรื่องราวไม่ได้จะเป็นเรื่องราวของความใหญ่โตอะไร ทำงานในเนื้อผ้าเดียวกันคล้ายกัน แต่บางครั้งด้วยกับชัยฏอนมารร้ายก็ยุแย่หัวใจของผู้ที่ศรัทธาใช่ไหมครับอาอูซุบิลลาฮิมินซาลิกจะให้เกิดขึ้นกับเรากับครอบครัวของเราเลยนะครับหรือคนในพี่น้องของเราเลยกับความเกลียดชังกับการไม่ให้อภัยกัน ดูท่านนบีเป็นตัวอย่างครับ พอท่านอุมัยรับอิสลามท่านนบีให้อะไรล่ะ บอกกับบรรดาซอฮาบะห์หลายท่านว่าให้อิสลามกับพี่น้องของเรา สอนอิสลามให้กับพี่น้อง สอนอัลกุรอานให้กับพี่น้องของเรา แล้วก็จงปล่อยเชลยศึกของเขาเสียให้หมดเนี่ยดูสิครับว่าท่านนบีทำอะไรเมื่อท่านอุมัยมาต้องการที่จะมา ขอเชลยศึกกลับท่านนบีก็ให้นะครับแล้วก็ให้อิสลามด้วย ลูกของท่านอุมัยเนี่ยครับเป็นเชลยศึกท่านนบีก็ปล่อยไปครับและหลายคนก็ปล่อยไปปล่อยบรรดาเชลยศึกทั้งหมดไปเพราะการงานที่อุมัยได้ทำการรับอิสลามของท่านนะครับ ในช่วงเวลานั้นอัลลอฮ์ได้ทรงเปิดหัวใจของอุมัยให้รับอิสลาม ทำให้เขาเปลี่ยนสภาพจากชัยฏอนอันเลวร้ายมาเป็นทหารแห่งสัจธรรม ครับในภาษาใช้คำว่าชัยฏอนแห่งมารร้ายเลยนะครับแต่เปลี่ยนจากนั้นมาเปลี่ยนเป็นอะไรครับเป็นทหารแห่งสัจธรรม เป็นผู้ที่อนุเคราะห์อิสลาม และก็ทำให้ท่านอุมัรอิบนุคอฏอบนะครับกล่าวขึ้นท่านอุมัรกล่าวอย่างไรนะครับเราคงจะต้องติดตามเรื่องนี้นะครับคำกล่าวแบบนั้นนะในโอกาสต่อไปกันแล้วกัน ท่านอุมัรอย่างที่เคยบอกครับว่าท่านอุมัรได้บอกว่าฉันเนี่ยเคยรังเกียจท่าน อุมัยอย่างมากเลย นะครับแล้วแต่เวลานี้ท่านอุมัยเนี่ยเป็นคนที่ฉันรักฉันรักมากกว่าลูกของฉันบางคนซะอีกกับการรับอิสลาม เรื่องรักของเราครับฉะนั้นในสังคมของเรานะครับถ้าเราหันกลับมาดูสิครับว่า เราแก้ไขปัญหาสังคม เวลานี้คนที่มีความรู้เยอะครับที่พูดให้เตือนตัวผู้พูดด้วยเช่นกันนะครับ ไม่ได้หมายที่จะกล่าวร้ายนะครับหรือแสดงความประสงค์ไม่ดีกับใครทั้งหลายเลย แต่อดีนุนนะซีฮะเอากามากอละรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับศาสนาก็คือการตักเตือนซึ่งกันและกันนะครับศาสนาคือการรักการเป็นห่วงแล้วก็ตักเตือนซึ่งกันและกันครับ เราทำอิสลามกับงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราจะต้อง ขอบคุณอัลลอฮ์ให้มากก็คือได้มีโอกาสเป็นส่วนร่วม ในการรับใช้อิสลาม ไม่ว่าเราจะเป็นผู้ที่มีความรู้อิสลาม หรือมีความรู้ในแขนงสาขาวิชาใดก็ตาม ที่เป็นวิชาสาขาวิชาที่ไม่ได้ขัดต่ออิสลามนะครับแต่สิ่งที่พระองค์ได้ทรงอนุมัติในเรื่องของการ หาปัจจัยยังชีพ ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ครับเราได้มีโอกาสทำงานรับใช้ศาสนาของพระองค์ร่วมกัน ครับ เราก็นำเอาความแตกต่างนี่แหละครับมาใช้ในการดำเนินชีวิตในการ บอกเราเรื่องราวอิสลาม ในการแนะนำอิสลามกับผู้คนนะครับ เรานำเรื่องราวอิสลามไปบอกกับพวกเขาด้วยกับท่าทีที่ดีฮิกมะห์ที่ดีวิทยาปัญญาที่ดี ครับเราเรียกร้องเชิญชวนผู้คนไปสู่อัลลอฮ์ด้วยกับหน้าที่ที่ดีแบบอย่างที่ดีนะครับเรื่องราวของอุมัยเนี่ยยังไม่จบนะแต่ผมอยากจะเก็บไว้สักนิดนึงก่อนให้เป็น ช่วงสุดท้ายของท่านเนี่ยหลังจากท่านอุมัรได้เจอกับท่านอุมัยเนี่ยครับหลังจากอิสลามเนี่ย คำพูดคมๆของท่านอุมัรอิบนุคอฏอบเนี่ยบอกอย่างไรกับเรื่องราวของท่านอุมัยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนที่รักของเราครับ ไม่มีใครหรอกครับปรารถนาที่จะ อยากจะได้ยินคำพูดที่ที่ก้าวร้าวคำพูดที่รุนแรง คำพูดที่เสียดสีซึ่งกันและกัน หลายคนครับแม้กระทั่งตัวผู้พูดเองด้วยก็เช่นกันถ้าหากว่าท่านผู้ชมลองนึกนึกภาพแล้วกันครับว่าถ้ามีแกงเนื้อแกงไก่อร่อยอย่างไรก็ตามแกงหรือผัดหรือคืออาหารที่ปรุงแต่งอร่อยที่สุดเนี่ยเราอยากจะทาน เราอยากจะกินอยากจะดื่มอยากจะรับประทานจากอาหารที่ถูกปรุงด้วยกับความอร่อย แต่เมื่อใดก็ตามที่อาหารนั้นนะครับมันเน่าเสียทิ้งไปสักวันสองวันสามวันไม่ได้ผ่านการอุ่นไม่ได้ผ่านการหุงต้ม มันก็เกิดการเน่าเสีย เมื่อเกิดการเน่าเสียจากอาหารที่อร่อยที่สุดที่เราอยากจะรับประทานเครื่องดื่มที่ชุ่มฉ่ำชุ่มคอที่สุด เราอยากจะดื่มแต่เมื่อมันผ่านไป สองสาม วันระยะเวลาหนึ่งไม่เกิดอาการอะไรครับมันบูดมันเน่ามันเสีย ไม่มีใครหรอกครับที่เขาอยากจะดื่มอยากจะรับประทานจากอาหารที่คิดว่าอร่อยที่สุดก่อนที่ก่อนที่มันจะสูญเสียก่อนที่มันจะเสียก่อนที่มันจะบูดจะเน่าเนี่ยนะครับครับ ท่านั้นเช่นกันครับอัลลอฮ์ได้ทรง พจนาดำรัสเตือนผู้ศรัทธานะครับพี่น้องไปอ่านอัลกุรอานกันแล้วกันครับว่า อัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวนะครับว่าสู่เจ้าชอบหรือที่จะกินซากศพ ของพี่น้องของพวกท่านซากศพยังไม่พอซากศพของพี่น้องของท่าน ชอบหรือนะครับที่จะกินซากศพของคนที่ตายไปแล้วอะครับซากของมัยยิตซากของคนที่ตายไปแล้วมันอร่อยกันนั้นหรือ พระองค์ได้ทรงเตือนว่าการนินทาใส่ร้ายการใส่ร้ายซึ่งกันและกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เสียหายมากๆเหมือนกับการที่คนใดคนหนึ่งกำลังกินซากศพ กินศพที่คนตาย กินชิ้นเนื้อที่บูดที่เสียหายที่เน่าเปื่อยของคนที่ตายไปแล้ว น่ากลัวนะครับฉะนั้นการทำงานรับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์นะครับถ้าเมื่อใดก็ตามที่ทำอันนี้พูดเตือนตัวผู้พูดด้วยกันครับ ถ้าทำแล้วประสบกับความสำเร็จ ถ้าทำแล้วไม่ถูกอิจฉาริษยาอิจฉาริษยาก็เป็นหน้าที่ของชัยฏอนที่มันจะทำงานของมันเราก็มีหน้าที่ที่ไม่ตามมันนั่นแหละครับ มันก็กระซิบกระซาบในหัวใจของเรา นะครับอย่าทำเลยอย่างนี้ดูสิคนนั้นทำดีกว่าเราอีกคนนั้นทำดีกว่าเราหรือเราทำดีกว่าเขามาอิจฉาริษยาเขาก็เถอะ ชัยฏอนมันก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้จูงมือเราไปทำนะครับ ไม่ได้จูงมือไปทำนะครับแต่มันก็กระซิบวิสวัสในหัวใจ ครับในหัวใจในหัวอกเนี่ยซูดูรินนัสเนี่ยครับในหัวอกของมนุษย์นี่นะให้เกิดความอิจฉาริษยาถึงแม้จะเป็นเรื่องงานที่ดีแต่เกิดอิจฉากัน พออิจฉากันแล้วมันก็เป็นมารดาแห่งความชั่วร้ายแหละทีนี้ลูกหลานของมันก็คือความโกหกการ เสียดสีการให้ร้ายการเกลียดชังจนกระทั่งบางคนเนี่ยถูกสังคมตัดสินพิพากษาไปแล้วว่าผิด ทั้งๆที่ยังไม่เห็นกับเขา ยังไม่ได้พูดคุยกับเขาเลยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับได้ยินเขาเล่ามากอล่ากีล่ามาแล้วก็บอกตัดสินคนนั้นถูกพิพากษาตัดสินจากสังคมไปแล้ว มันเกิดขึ้นจริงๆครับในสังคมใช่ไหมแต่นั้นมันมีทางแก้ไขนะครับหันกลับมาสู่แล้วก็กานะละกุมฟีรอซูลิลละอุสวะตุลฮะซะนะห์ แบบอย่างที่ดีของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นแหละครับแบบอย่างที่จะเตือนหัวใจของเราว่า ทำงานถ้าหากประสบความสำเร็จ อย่างยิ่งยวดอย่างฉับพลันฉับพลันทันด่วน สารภาพผิดต่ออัลลอฮ์ว่ายาอัลลอฮ์ขออย่าให้งานของฉันเนี่ยขอพระองค์ได้ทรงรับงานด้วยเถิดว่างานที่ทำรู้สึกจะประสบความสำเร็จง่ายดายเหลือเกินฉันเกรงว่าพระองค์จะไม่ทรงตอบรับ เนื้องานซอฮาบะห์นบีก็ทำแล้วและก็ขอต่ออัลลอฮ์ว่ายาอัลลอฮ์รับงานของฉันงานงานที่วันนี้ด้วยเถิด งานการรับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์นะครับหรืออะไรก็ตามถ้าเราตั้งเป้าหมายนะครับเป็นงานของนบีเป็นงานที่ดีที่สุดอย่าได้มันไม่ใช่งานที่จะบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้ทันพิสูจน์ได้กับสายตาของเราหรอก งานที่ทำงานที่ถูกวางไว้ด้วยกับระบบอิสลามเนี่ยบางครั้งมันไม่ทันเห็นด้วยกับสายตาของเราแต่เมื่อเราตายไปแล้วนะครับงานนั้นอินชาอัลลอฮ์ครับความตั้งใจดีจะมีคนมาสานต่องานนั้นนะครับเหมือนกับการทำงานเด็กกำพร้าหรืออะไรก็ตามเรื่องราวแบบนี้คงจะเกิดขึ้นต่อไปครับวันนี้จากลาไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
الله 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 الله.